อย่าไปคิดมากค่ะกับเรื่องความรักอะที่มันจบลงไปแล้ว คุณก็แค่คิดว่าคุณสูญเสียนะคะผู้ชายคนหนึ่งนะคะที่คุณเองเคยรักอะแต่ว่าตอนนี้เขาไม่ได้รักคุณแล้วแค่นั้นเองค่ะ โค้ชอะบอกคุณหลายๆรอบแล้วว่าเราอย่าไปยึดติดกับอะไรใดๆทั้งสิ้น เพราะมันไม่มีอะไรที่เป็นของเราเลย เกิดมาตัวคนเดียวตายไปก็ตายคนเดียวค่ะ ใช้ชีวิตของตัวเองให้มันมีความสุขดีกว่า การที่คนคนหนึ่งเขาออกไปจากชีวิตของคุณ มันไม่ได้หมายความว่าคุณเองเนี่ยจะสูญเสียความเป็นตัวคุณไปด้วยนะคะ คุณเองก็ยังเป็นตัวคุณเนี่ยแหละ แต่มันจะเป็นตัวคุณยังไงอะที่ให้เขาเสียดายนะคะ มันจะเป็นตัวคุณยังไงอะนะคะที่เป็นเวอร์ชั่นที่ดีที่สุดของคุณ เพื่อคุณจะได้ดึงดูดโอกาสดีๆ หรือว่าความรักที่ดีๆเข้ามานะคะ หรือว่าผู้ชายที่มีคุณภาพเข้ามาในอนาคตอันนี้มันสำคัญมากกว่า อย่าให้ผู้ชายคนหนึ่งเมื่อก่อนคุณเคยรัก แต่ตอนนี้เขาไม่รักคุณนะคะ เอาหัวใจของคุณเอาจิตวิญญาณของคุณ หรือว่าทำให้คุณต้องสูญเสียทุกสิ่งทุกอย่างไปค่ะ คือมันไม่คุ้มค่าในเรื่องของผลการวิจัยอะถ้าเป็นผู้ชายเนี่ยนะอยู่ที่ 23% นะคะเรื่องเพศสัมพันธ์เลยที่ทำให้เขาเองอะนอกใจ และนอกเหนือจากเรื่องเพศสัมพันธ์ก็คือว่าเขาเองไม่ได้รับนะคะบางสิ่งบางอย่างหรือว่าหลายสิ่งหลายอย่างจากคู่รักของเขานั่นเอง เขาต้องการให้อีกคนหนึ่งเข้ามาในชีวิตเพื่อชดเชยค่ะ ผู้หญิงหลายคนมักจะถามว่าผู้ชายบอกรักหนูนะคะ แต่เขาขอมีอีกคนหนึ่งนะคะ ก็เพราะว่าเขารักเรานะ เขาชอบเรานะ แต่บางสิ่งบางอย่างเราไม่สามารถให้เขาได้ เราถึงจะต้องรู้ไงว่าไอ้สิ่งที่เราไม่สามารถให้เขาได้มันคืออะไร แต่หลายๆคู่คือไม่คุยกันไง พอไม่คุยกันปุ๊บเนี่ยมันก็ไม่รู้ว่าฉันจะต้องทำยังไงอะมันถึงจะสามารถแก้ไขหรือว่ามันถึงจะสามารถฟิกตรงนั้นได้ เพราะนั้นนะกับเรื่องผู้ชายคือในเรื่องของเพศสัมพันธ์เลยนะคะ แล้วก็ในเรื่องของต้องการอีกคนนึงเข้ามาเพื่อเติมเต็มหรือว่าชดเชยในสิ่งที่เขาไม่ได้จากคุณนั่นเอง ในงานวิจัยนะคะ 28% ของผู้หญิงรู้ปะว่าการที่ผู้หญิงนอกใจมันเกิดจากอะไร มันเกิดจากการที่ผู้หญิงเองนะคะไม่ได้ รู้สึกนะคะว่าเป็นคนที่ถูกรักอะนะคะเขาเรียกว่าผู้หญิงเองนะคะต้องการผู้ชายดูแลเอาใจใส่ take care เป็นฮีโร่นะคะแล้วก็ต้องการความใกล้ชิดแล้วก็ต้องการในเรื่องของเวลาค่ะ ผู้หญิงอะนะจะเป็นคนที่แบบว่าต้องการให้ผู้ชายเนี่ยพะเนาพะนอแบบนี้ค่ะเนี่ยแหละมันคือเป็นสิ่งที่ทำให้ผู้หญิงเองสามารถมีคนอื่นได้นะเพราะว่าผู้ชายเองก็ไม่ได้ตอบสนองในเรื่องของอารมณ์ความรู้สึกอะให้กับผู้หญิงเท่าที่ควร อันนี้เป็นผลวิจัยเลย สิ่งที่ทำให้คู่รักอะนอกใจหรือว่า ความรักมันจบลงก็คือมันถึงจุดอิ่มตัวแล้วว่าคำว่าถึงจุดอิ่มตัวก็คือว่าไม่มีความตื่นเต้น ไม่มีความหวานให้กันและกันแล้วนะคะ เพราะนั้นคุณถึงจะต้องทำตัวเองให้เป็นผู้หญิงที่น่าตื่นเต้นตลอดเวลามันหมายความว่าไง หมายความว่าสวยสดงดงามตลอดเวลาพัฒนาตัวเองให้ได้ในตลอดเวลาค่ะ และคุณเองก็อาจจะไม่ได้เป็นคนที่ใช่นะคะในแบบที่เขาต้องการตั้งแต่แรกอยู่แล้วอะแต่ฝืนคบกันเพราะคิดว่าคบกันไปเนี่ยเดี๋ยวมันก็ดีขึ้นเองเดี๋ยวมันก็รักกันเองเหมือนคนสมัยเก่าอะค่ะ หรืออีกอย่างหนึ่งก็คือว่าคุณคบกันเพื่อผลประโยชน์ พอหมดผลประโยชน์แล้วอะก็ไม่ได้รักกันแล้วอะนะคะแล้วมันก็เกิดจากการที่บางคนเนี่ยก็คือไม่รู้จักพอ ผู้ชายที่ไม่รู้จักพอ มันเกิดจากการที่เขาไม่มีความมั่นใจในตัวเอง เขาเองไม่ปรับปรุงเปลี่ยนแปลงตัวเอง เพราะเขาคิดว่าเขาสามารถหาคนใหม่ได้ดีกว่านี้ แต่เขาก็ลืมนึกไปว่าคนเรามันไม่มีใคร perfect ปะในเมื่อเราเลือกคนคนนี้มาแล้ว เราต้องพยายามปรับปรุงเปลี่ยนแปลงแก้ไขเราต้องทำให้มันดีที่สุด แต่ถ้าเกิดว่ามันไม่ดีขึ้นอ่ะค่อยเลิกกัน แต่สำหรับผู้ชายบางคนหรือว่าผู้หญิงบางคนนะคะ พอเอะอะอะไรขึ้นมาไม่เอาละเลิก ฉันสามารถหาคนใหม่ที่ดีกว่านี้ได้ ใช่ ทุกคนสามารถหาคนใหม่ที่ดีกว่านี้ได้ แต่ถ้าเกิดว่าคุณก้าวผ่านนะคะ ปัญหาอุปสรรคนี้ไปไม่ได้ คุณไม่ fix คุณไม่แก้ไขได้ อนาคตข้างหน้า ถ้าคุณไปเจอเหตุการณ์แบบนี้อีก คุณก็จะทิ้งคนนี้ แล้วก็ไปมีคนใหม่อีกแบบนี้ แล้วเมื่อไหร่คุณจะโตอะคะ เพราะการที่คุณโตอะการที่ใจของคุณแข็งแรง มันเกิดจากการที่คุณเองสามารถแก้ไขปัญหานะคะ ที่มันเกิดขึ้นได้นั่นเอง คุณแค่สูญเสียผู้ชายคนหนึ่งที่คุณเคยรัก แต่ตอนนี้เขาไม่รักคุณแล้ว มันแค่นี้เองค่ะ เพราะนั้น move on เดินหน้าต่อไปค่ะ แต่ถ้าวันนี้นะคะ move on ไม่ได้ ทุกข์ใจเหลือเกิน เศร้ามาก ไม่ว่าจะเป็นปัญหาชีวิต ปัญหาครอบครัวนะคะ อยากจะเดินไปข้างหน้า แต่ไม่รู้จะทำยังไง โค้ชแนะนำให้กับทุกคนนะคะ ไปเรียนคอร์ส move on ผู้หญิงรักตัวเองค่ะ มันจะทำให้คุณสามารถก้าวผ่านในทุกปัญหาอุปสรรคไปได้ ก็ถ้ามีปัญหาในเรื่องของความรักนะคะ ไม่ว่าจะเป็นแฟนฝรั่งแฟนไทย ไม่ว่าจะเรียนส่วนตัวหรือว่าเรียนออนไลน์นะคะ ก็ทักไปทาง LINE แอดค่ะ